สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปเที่ยว วัดเก่าแก่แห่งหนึ่งที่อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีครับ วัดนี้ชื่อว่าวัดสิงห์ เป็นวัดเก่าแก่ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาครับ โดยมีพระภิกษุและชาวมอญซึ่งอพยพมาจากพม่านะครับมาตั้ง ถิ่นฐานบ้านเรือนอยู่ที่เมืองสามโคกนะครับซึ่งเป็นเมืองเก่าของปทุมธานีนี่นะครับมาสร้างเป็นวัดเพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจ เนื่องจากว่าชาวมอญนั้นมีความศรัทธาเลื่อมใสใน พระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่งครับ สิ่งปลูกสร้างซึ่งมีมาตั้งแต่โบราณและยังคง เด่นชัด ประจักษ์แก่สายตาอยู่จนถึงทุกวันนี้ก็คือ อุโบสถหรือโบสถ์ วิหารน้อย โกฏพญากรายศาลาดิน รวมไปถึงกุฏิเก่าแก่ตั้งแต่สมัยอยุธยา ที่วัดสิงห์อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีก็ยังมีสิ่งปลูกสร้างนี้อยู่จนถึงปัจจุบันนะครับ ซึ่งถ้าหากว่ามีโอกาสเดินทางไป วัดนี้อยู่ใกล้กับแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่ฝั่งตะวันตกนะครับเข้าไปก็จะเห็น โบสถ์เก่าซึ่งมีองค์พระพุทธปฏิมาประธานประดิษฐานอยู่ด้านในนะครับ มีวิหารน้อยก็มีองค์พระพุทธปฏิมาเก่าแก่ตั้งแต่สมัยอยุธยาเช่นเดียวกันประดิษฐานอยู่ เบื้องหน้าวิหารน้อยนะครับมีโกฏพญากราย พญากรายนี้เป็นอดีตเจ้าวาดวัดสิงห์ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่2นะครับเป็นพระเถระชาวมอญ ซึ่งเดินทาง มาอยู่ที่เมืองไทย เรียกว่าอพยพมาจากเมืองมอญเนี่ยนะครับ มาอยู่ที่เมืองไทยของเรา มีพ่อแม่มีน้องสาวติดตามมาด้วย ชาวบ้านก็ไม่เข้าใจตอนแรกคิดว่าเอ๊ะท่านมีศีลไม่บริสุทธิ์หรือไม่อย่างไรเห็นมีผู้หญิงมาด้วยนะครับ ท่านก็เลยได้แสดงให้เห็นว่าท่านบริสุทธิ์ใจและมีศีลบริสุทธิ์โดยการ ทำอย่างนี้ก็คือ ท่านบอกกับชาวบ้านว่าถ้าหากว่า ศีลของท่านนี้ไม่บริสุทธิ์ อีโต้นะมีดเนี่ยนะครับ วางลงไปในน้ำขอให้จม แต่ถ้ามีศีลบริสุทธิ์ขอให้ลอย ปรากฏว่าอีโต้นั้นก็ลอยจริงๆชาวบ้านยิ่งเลื่อมใสศรัทธาไปถึงพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่2มีพระราชศรัทธาอย่างยิ่ง นะครับก็ได้ถวายการอุปถัมภ์บำรุง วัดสิงห์แห่งนี้ตั้งแต่ต้นกรุงรัตนโกสินทร์คือในสมัยรัชกาลที่2นะครับ ที่ศาลาดินนะครับยังประดิษฐานพระพุทธรูปเก่าแก่ก็คือหลวงพ่อโตเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ด้านหลังก็มี พระพุทธรูปปางไสยญาติเรียกว่าหลวงพ่อเพชรประดิษฐานอยู่ที่ศาลาดินแห่งนั้นด้วยนะครับเป็นอาคารทรงไทยนะครับอยากจะให้มีโอกาสได้ไปแวะชม โบราณสถานเก่าแก่คู่เมืองสามโคกปทุมธานีแห่งนี้ นะครับซึ่งปัจจุบันก็กำลังพัฒนาอีกครั้งหนึ่ง โดยพระสมุอรรถพลอนุจารีเป็นเจ้าวาดนะครับอายุท่านยังไม่มากเลยแต่ว่ามีความตั้งใจพาญาติโยมมาร่วมกันสร้างสรรค์อารามแห่งนี้ให้เป็นที่เจริญศรัทธาสืบไป นี่คือวัดเก่าแก่ที่อยากจะให้มีโอกาสได้ไปเยี่ยมชมเพื่อเป็นการฟื้นฟูศรัทธาอีกครั้งหนึ่ง วัดสิงห์ สามโคกปทุมธานีครับ